ติดตามกันมาต่อเนื่องนะครับก็คือกรณีของอธิบดีฉาวกับเรื่องของการเรียกรับเงินประโยชน์ส่วนตัวนะฮะซึ่งวันนี้เนี่ยความเคลื่อนไหวก็คือทางคุณชัยวัฒน์ ผู้ร้องเรียนครับวันนี้ได้เข้าให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับกับทางเจ้าหน้าที่ปปป.ครับโดยระบุว่าจะให้ข้อมูลทั้งหมดที่มีและร่วมมือกับทางเจ้าหน้าที่อย่างเต็มที่นะครับโดยไม่สนใจเรื่องของความขัดแย้งที่อาจจะเกิดขึ้นเพราะว่าสิ่งสำคัญที่สุดนั้นจะต้องเอาประโยชน์ของเจ้าหน้าที่และผืนป่าที่ตัวเองปกป้องเป็นที่ตั้งสำคัญครับ ทันทีที่นายชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษรนะครับผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่เก้าจังหวัดอุบลราชธานีเดินทางมาให้ปากคำที่กองบังคับการปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบก็ได้รับช่อดอกไม้จากตัวแทนสหพันธ์ปลัดอำเภอทันทีนะครับเพื่อเป็นการให้กำลังใจหลังจากที่นายชัยวัฒน์เนี่ยทำหน้าที่ต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันในภาครัฐ ทีนี้รายละเอียดของการให้ข้อมูลวันนี้ครับการเข้าให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับพนักงานสอบสวนปปป.วันนี้นะครับนายชัยวัฒน์เนี่ยบอกว่าก็มีหลักฐานที่เป็นรายละเอียดเกี่ยวกับคำร้องเรียนเดิมเนี่ยครับที่จะมาขยายผลให้กับเจ้าหน้าที่ได้ทราบส่วนหนึ่งปปป.น่าจะสอบประเด็นชุดเงินที่เป็นซองๆว่ามีชื่อใครอยู่ส่วนไหนบ้างอะไรที่ทราบก็จะบอกกับเจ้าหน้าที่ทั้งหมดและเชื่อมั่นว่าเหตุการณ์ที่ปรากฏในคลิปวิดีโอซึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ยปล่อยออกมานั้นเนี่ยชัดเจนครับถ้าหากว่าจะมีการล้มหรือจะมีการปิดบังคดี น่าจะทำไม่ได้เพราะว่าทุกคนนั้นเห็นกันหมดแล้ว นายชัยวัฒน์เนี่ยนะครับบอกว่าส่วนประเด็นเรื่องของการที่เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันกับนายรัชดานายชัยวัฒน์บอกว่าอันนี้ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวข้องเลยนะครับเพราะยึดเรื่องของการพิทักษ์ป่าเป็นหลัก แล้วก็เช่นเดียวกันกับเรื่องของที่มาจากกระทรวงเดียวกันด้วยครับ
ถ้าสังคมยังคิดว่าสถาบันเดียวกันทำไม่ได้ มันก็อยู่ด้วยกันไม่ได้หรอกครับเพราะวันนี้ป่าของผมกับสัตว์ป่าของผมมันถูกรังแกโดยคน มารีดเร้น มาเก็บเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยป่าผมใครดูแลล่ะทุกวันนี้เจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าดูแลป่า ก็ไม่ใช่ผู้บริหารมาดูแลป่าเพราะฉะนั้นผู้บริหารทำไม่ดีผมก็ต้อง ผมเอาป่าไว้อะผมไม่ได้เอาคนผู้บริหารระดับสูงไว้จะมาบอกว่า มันจะ เกี่ยวกับสถาบันไหมผมว่าถ้าคิดอย่างนี้ถามอย่างนี้ผมว่ามันก็ไม่ มันก็ทำให้สังคมมันมันเข้มแข็งไม่ได้นะ
นอกจากนี้นะครับนายชัยวัฒน์ยังเปิดเผยข้อมูลครับบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยเคยได้ไปคุยกับตัวนายรัชดามาแล้วนะครับเมื่อช่วงปลายเดือนตุลาคมที่ผ่านมาว่าขอให้หยุดการกระทำดังกล่าวเพราะว่าการทำงานของเจ้าหน้าที่รัฐโดยเฉพาะเจ้าหน้าที่อุทยานเนี่ยชีวิตก็ยากลำบากอยู่แล้วยังต้องมาจ่ายเงินส่วนต่างอีกหลายคนต้องไปกู้เงินรวมไปถึงขายทรัพย์สินเพื่อหาเงินมาจ่ายทำให้เจ้าหน้าที่ไม่มีกำลังใจในการทำงานแต่ว่าตัวนายรัชดาเนี่ยนะครับ อธิบดีฉาวเนี่ยนะครับยืนยันว่าจะต้องจ่ายครับ จะต้องจ่ายและไม่หยุดเรียกเก็บเงินรวมไปถึงตัวนายชัยวัฒน์เองเนี่ยก็ต้องจ่ายด้วยครับนั่นก็เลยเป็นเหตุเป็นที่มาให้ต้องติดตั้งกล้องและนำเงินไปจ่ายตามคลิปที่ปรากฏออกมา ทีนี้สำหรับสถานการณ์ล่าสุดของนายรัชดาเนี่ยนะครับนายกรัฐมนตรีได้ลงนามให้นำตัวเข้ามาช่วยราชการที่สำนักนายกนะฮะแล้วก็ยังมีคณะกรรมการอีกชุดหนึ่งของทางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมทำหน้าที่สอบสวนเอาผิดทางวินัยซึ่งก่อนหน้านี้นะครับนายจตุพรบุรุษพัฒน์ปลัดกระทรวงทรัพย์เนี่ยก็ได้ให้ข้อมูลกับทีมข่าวให้ข้อมูลกับ mono29 ว่าขีดเส้นใต้ไว้แล้วครับว่าวันนี้ผลการสอบวินัยจะต้องออกมาซึ่งเดี๋ยววันนี้เราคงจะได้ติดตามกันเพิ่มเติมในช่วงเย็นๆอีกครั้งหนึ่งว่าวันนี้ตลอดทั้งวันเรื่องนี้อธิบดีฉาวมีความเคลื่อนไหวเพิ่มเติมอย่างไรกันบ้างครับ